เป็นมายังไงถึงได้มาเป็นช่างทำกระเป๋านะคะ แล้วก็จะบอกว่าเก่งเรียนมาเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ thaninthrachannel ค่ะ วันนี้เก่งจะมาเปิดประวัติตัวเองเนาะว่าเป็นมายังไงถึงได้มาเป็นช่างทำกระเป๋านะคะ แล้วก็จะบอกว่าเก่งเรียนมาเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะโอเคค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ตัวเก่งเนี่ยเก่งทำธุรกิจอยู่หลายอย่างเนาะเมื่อเริ่มแรกที่มาอยู่หัวหินเนี่ยเก่งมาช่วยพี่สาวเปิด ร้านอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ก็คือเคยทำงานที่กรุงเทพมาประมาณ 5 ปีนะคะทำ เกี่ยวกับการเงินบัญชีนะคะ เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์เป็นก็ ย้ายมาที่หัวหิน เพราะว่าพี่สาวเนี่ยต้องการให้เก่งมาช่วยดูแล จริงๆอ่ะพื้นเพเก่งอ่ะเป็นคนชอบสินค้ามือสองอยู่แล้ว ตอนที่เก่งอยู่ที่กรุงเทพอ่ะเก่งก็ขายวันหยุดวันหนึ่งนะคะ แล้วก็มาอยู่หัวหินก็มาเปิดร้านขายสินค้ามือสองด้วย แล้วก็ทำช่วยพี่สาวดูแลธุรกิจด้วยเนาะตอนนั้นน่ะที่เริ่มมาอยู่หัวหินเลยเก่งมีทำเกสต์เฮาส์มีทำมาร้านอาหารนะคะ แล้วก็มีเปิดร้านเสื้อผ้ามือสองเนาะตอนนี้ก็คือแขวนนวมหมดแล้วคือมันถึงจุดอิ่มตัวที่ว่าเก่งไม่อยากจะไปเจอผู้คนมากมายนะคะ ตัวเก่งเองเนี่ยก็มาทำธุรกิจอยู่กับบ้านนะคะ อันนี้ก็คือเป็น ที่เนี่ยวันนี้ก็คือถ่ายที่ร้านกาแฟเนาะก็คือเป็นร้านกาแฟของเก่ง แต่ว่ามันจะเป็นร้านกาแฟที่ติดอยู่กับบ้านพักนะคะ จริงๆแล้วไม่ได้มีลูกค้ามากมายเดี๋ยวตอนจบเก่งมีถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วกันนะคะ ครั้งแรกเนี่ยเก่งไปเรียนมานะคะ 15,900 นะคะ เก่งเรียนทั้งหมด 2 วันเนาะก็คือเป็นการสปากระเป๋าเบื้องต้นนะคะ แล้วก็เป็นการทำสีโดยการบลัฟการทำสีโดยการบลัฟก็คือการที่เก่งสอนใช้ฟองน้ำกดลงไปนะคะ แล้วทีนี้ ก็ครั้งที่2เนี่ยห่างกันประมาณ 2 ปีนะเก่งคิดพอเก่งมาทำกระเป๋าให้ลูกค้าเนี่ยเก่งคิดว่า เก่งยังไม่สุดเนาะเก่งอยากจะเรียนลองพ่นด้วยก็เลยไปลงอีกที่หนึ่งนะคะ อีกที่หนึ่งก็ประมาณ 35,900 นะคะ ก็คือเวลา 1 วันในการเรียนนะคะ การทำสีเนี่ยตัวนี้จะเรียนการทำสีพ่นแล้วก็การเติมเนื้อหนังสีก่อนการทำสีนะคะ เก่งมีโอกาสเก่งก็อยากลองไปเรียนที่ญี่ปุ่นเนาะว่าการสอนมันจะแตกต่างกันไหมกับเมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่างานเขาค่อนข้างปราณีตมากเลยเนาะ เพราะว่าเก่งส่งไปทำ ที่แรก พอทำออกมาคือใช่งานคุณแค่ราคาเหมือนกับว่าราคาประมาณ 20% ของโมโมโกะเนาะ แต่ว่าคุณทำงานออกมาแย่มากผลสุดท้ายเก่งก็ต้องส่งกระเป๋าใบนั้นนะส่งไปที่โมโมโกะอีกครั้งหนึ่งแต่งานของโมโมโกะเนี้ยบจริงเพราะว่าครั้งแรกอะที่เราตัดสินใจไม่ส่งไปโมโมโกะเพราะว่าเราคิดว่ามันแพง พอเราไปส่งที่ถูกพอส่งงานกลับมาอย่างเงี้ยคือเราแล้วก็เรามาได้รับงานของโมโมโกะนะคะก็คือเรารู้เลยว่ามันไม่มี คือการแพงหรือการไม่แพงเนี่ยมันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะ คือใช่คุณจ่ายเงินกว่าน้อยกว่าแต่งานน่ะมันไม่ได้ออกมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นงานฝีมือมันวัดกันไม่ได้ว่า ตรงนี้แพงหรือตรงนี้ถูกเนาะ เหมือนกันกับเวลาไปเรียนอย่างเงี้ยค่ะเราคิดว่าจริงๆแล้วอาจจะคิดว่า ค่าเรียนแพงจังเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่เก่งเป็นคนเก็บเงินของเก่งเองเนาะเพื่อที่จะไปเรียนเพราะเก่งคิดว่าการที่เราได้ลงทุนกับความรู้นะคะมันไม่มีอะไรที่ว่า แพงเกินไป ตอนนี้ที่มีเพื่อนๆส่งเข้ามาถามว่าเก่งรับสอนไหมเก่งยังไม่ได้รับสอนเนาะเพราะว่าเก่งคิดว่าเก่งยังเป็นครูไม่ได้แต่ว่าเพื่อนๆถ้าอยากจะลองหัดทำก็คือหัดทำตามวิดีโอเก่งได้เนาะแล้วก็ถ้ามีปัญหาหรือข้อสงสัยอะไรก็คือคอมเมนต์เข้ามาถามได้ก็ขอบคุณลูกค้าที่ว่าคอมเมนต์เข้ามาเนาะเก่งก็พอมีลูกค้าคอมเมนต์เข้ามาเนี่ย บางคำถามอะมันก็มาทำให้เรามีความรู้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเก่งก็ขอบคุณคุณลูกค้าหรือขอบคุณเพื่อนๆที่ดูแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะ โอเคค่ะยังไงสำหรับวันนี้เกี่ยวกับการเปิดประวัติตัวเองเนาะเก่งขอจบเพียงเท่านี้นะคะ